อืม สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอ๋ได้ต้มเส้นพี่น้องค่ะต้มเส้นนะจ๊ะพี่น้องจ้าใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่มีหอดหมูยอพร้อมเป็นตาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้ามาสำหรับสาวโอ๋อะไรอย่าห่าง ย้ำ วันนี้ก็ข้าวคือเก่าพี่น้องจ้า หมูยอมันขาวพี่น้อง <laughs> หาแนวข้าวหาแนวข้าวหมูยอข้าวต้องจวดเดี๋ยวนะมาที่เก่าด้วยพี่น้องเด้อ อืม อืม อ๋อ คูเล่เข้ากันพี่น้องจ้าอันนี้ซาโอใส่เป็นเส้นเล็กนะจ๊ะพี่น้อง อยากกินเป็นแบบเส้นเล็ก ป๊าดเบิ่งติล่ะ กว่าจะได้กินพี่น้องจ้า อืดเบิด <laughs> โอ้ยโคโลย ลูกชิ้นข่อยโคโลยเหี่ยออก อืม อ่า ก็น้ำส้มจังหน่อยพี่น้อง อืม มาบัดนี้ มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะโอ้ยใส่ในปนะหอตีนไก่เปื่อยเปื่อยพี่น้อง อืม อืม ฮ้อน พยายาม พยายามสิสูบเลย <laughs> พยายามมันกินสมองข่อย อืม หมูยอ อืมลูกชิ้น กินไก่เปื่อยๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บ หัวไชเท้า อืม อืม เกือบคลืดลงก่อน สีแดงเดือดแต่บ่เผ็ดพี่น้องจ๋า เห็นสีแบบนี้บ่เผ็ด อืม อืม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มนะพี่น้อง อืม อืม กระเด็นใส่เสือเข้าไปเลยปะ แดดบดแดดบดจะพี่น้องเลยอืม อืม อืมหมูยอ หมูยออุบล เพิ่นว่าจังซั่น อืม อ่า อืมวันนี้สาวกับพาพี่พ่อน้องมาแซ่บก็พี่น้องจ๋า ต้มเส้นพี่น้องค่ะต้มเส้น โซใส่เป็นเส้นเล็กอุ้ยแซ่บแซ่บใส่หอดหมูยอตีนไก่พี่น้องลูกชิ้น แซ่บอีดีจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะถ้ามาคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวโอในเด้อจ้าเด้อที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้พลาดกันเป็นสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะ